จดหมายฉบับสุดท้ายนะคะ บอกว่าข้องใจเรื่องการใช้ยาลดความอ้วน คือทานมาติดต่อกัน สาม ปี เพิ่งหยุดได้ประมาณ
ค่ะ
หก เดือน ในอนาคตถ้าตั้งครรภ์จะมีผลต่อลูกหรือเปล่า และยาลดความอ้วนมีผลต่อระดับฮอร์โมนหรือไม่
อืมคุณผู้หญิงที่กินยาลดความอ้วนประจำเดือนมาไม่ปกติได้ก็คือมีลูกยากขึ้นนะคะอันนี้อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งและเกิดว่าถ้าตั้งท้องในขณะที่กินยาลดความอ้วน
อืม ค่ะ
ทารกก็มีการเสี่ยงนะคะต่อการแท้งบุตรมากขึ้นตายในท้องเด็กออกมาตัวเล็กคลอดก่อนกำหนด
อู้
ฉะนั้นขณะที่ตั้งครรภ์ไม่ควรจะกินยาลดความอ้วนแต่ส่วนใหญ่คุณผู้หญิงทุกท่านทราบนะคะคุณหมอต้อส่วนใหญ่ก็จะรีบหยุดก่อนที่
อืม
รีบหยุดก่อน
จะตั้งครรภ์และก็ถามว่ามันมีผลต่อเนื่องกันไหมสรุปว่าถ้าเราหยุดก่อนก็ไม่มีผลต่อเนื่องมา
สัก กี่เดือนคะ ต้องหยุดล่วงหน้าไม่น้อยกว่า
ก็หยุดล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยพอไหว
หนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อย
นะคะหรือขณะที่ตั้งครรภ์ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์แต่กินยาลดความอ้วนก็รีบหยุดทันทีที่รู้สึกว่าตัวเองตั้งครรภ์ก็
ค่ะ
อืม
ยังจะพอผ่อนหนักเป็นเบาได้
ครับครับนะฮะ
นะคะ